เอา กะต่าลายอีหลง คลิปนี้อัปเดตขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งอีกช่วงหนึ่ง <laughs> กะต่าบ่เป็นทรงกะต่าพี่น้อง มันเป็นทรงของ มันเป็นทรงของ เพราะว่าแจมันกลมไปเบิดคือของนะ ปกติกะต่านี่ มุมแจนี่มันต้องเป็นเหลี่ยม มันต้องเป็นเหลี่ยมขึ้นมา แต่ว่าอันนี้มันเป็นกลมไปเลย บ่ปานของ <laughs> คันแม่นเอาปากเข้าเฮ็ดอันของก็เป็นของไปเลยซั่นดอกไป เป็นของอีหลงไปเลยซั่น แต่ว่าเฮาคิดว่าเฮาสิบ่เอาปากมันเข้า ก็อ้อมจักหน่อยส่ำกะต่านี่ล่ะ แต่ว่ามันหั้งบ่เป็นทรงเหลี่ยมคือกะต่า มันเป็นทรงกะต่าทรงกลม เอา มันสิเป็นจั่งใดก็ปล่อยให้มันเป็นเนาะพี่น้อง เฮาก็สิสานดำเนินการต่อไปจน จนเจ้าของมันแล้ว จนมันเป็นกะต่าพู้นล่ะ มันสิออกมารูปแบบใดก็ยังเดาบ่ถูก เพราะว่ามันเป็นหน่วยแรก บ่ทันได้เคยเฮ็ดจักเทื่อ สาเหตุที่มันเป็นกะต่า เอ่อ กลมๆจั่งซี้ก็ <coughs> ญ้อนไม้ตอกมันนี่ล่ะพี่น้อง <coughs> ญ้อนไม้ตอกอันสานมันนี่แหละ ไม้ตอกสานมันเป็นตอกแบบสานตอกข้อง มันเป็นตอกติว ตอกติวแบบสานข้อง มันสิหักมุมหักแจบ่ได้คือกันกับอันตอกทางแข้ง ตอกทางแข้งนี่เวลาเราบีบแจนี่ ตอกมันสิ มันสิเป็นตอกพับได้ หักได้ อันนี้มันสิบ่หักเด้ มันเป็นตอกติว บีบปานใดมันก็บ่หักตอกติว เพราะฉะนั้นมันเลยออกมาเป็นแบบนี้ ตามสันนิษฐานเบิ่ง มันก็เลยออกมาเป็นกะต่ากลมๆ กะต่ากลมๆ คันพายก็บ่ค่อยดีปานใด มันกลิ้ง <laughs> มันกลิ้งหมุนอ้อมตัวเรานี่ล่ะ บ่คือกะต่าแบบทรงเหลี่ยมๆ กะต่าเหลี่ยมๆ เวลาเราพายมัน มันสิบ่ค่อยกลิ้ง อันนี้มันสิกลิ้งรอบตัวเราโลดนี่ ลองเบิ่ง เป็นแบบใดก็ออกมาในรูปใดก็สิเอาแบบนั้นล่ะพี่น้องโลด สานไปเรื่อยๆ มันออกมาแบบใดก็เอาแบบนั้น ขึ้นมาสูงก็ตอกก็แข็งกว่าเก่า แข็งก็ส่ำบ่แข็ง เฮาเฮ็ดแข็งๆ ปานนี้ก็คือบ่แข็งนี่ล่ะ มันตอกซั่งมันห่าง ตอกซั่งมันห่าง มันข้ามหลาย ตามที่จริงทรงกะต่านี่ กะต่ามันต้องปากกว้าง ก้นจ้อมปากกว้าง แต่ว่าอันนี้ <laughs> มันลดเป็นจั่งใดบุ ทรงสิออมเข้า ก็สิบ่ให้มันเข้าดอก ก็สิพยายามดัดตอกไว้บ่ให้มันเข้า แต่ว่ามันสิได้ส่ำใด ขนาดเฮาจักตอก เฮาเหลาตอกแข็งเด้ ขนาดเหลาตอกแข็งมันยังพอส่ำนี้ แล้วก็เฮ็ดตอกเส้นใหญ่ขึ้น เฮ็ดตอกเปิ้นใหญ่ขึ้นกว่าเก่า ขนาดเฮาเฮ็ดตอกเปิ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็แข็งขึ้นกว่าเก่า มันยังพอส่ำนี้ สานขึ้นไปเรื่อยๆ พี่น้อง มันสิเป็นจั่งใดก็ให้มันเป็นโลด มันสิได้รู้ว่ามันเฮ็ดแบบนี้มันสิเป็นแบบใด บ่ถึง บ่ถึงก็หักออก ต่อใหม่ ตอกเส้นบักยาวหนึ่งก็สานได้สองรอบ มันขึ้นมามันหน่วยใหญ่ มันหน่วยใหญ่มันก็ธรรมดา <coughs> ตาลายอีหลง <coughs> ตอกแข็ง ตอกเส้นใหญ่ เปิ้นใหญ่กว่าเก่า แต่ว่าเป็นตอกติวคือเก่าล่ะพี่น้อง ใส่ตอกติว หลอดสีหม่องนี้ โอ้ ขึ้นสูงละ สูงเติบละ <laughs> ตอกเปิ้นใหญ่ ตอกเปิ้นใหญ่ขึ้นไวอยู่ ขึ้นมาเรื่อยๆ สูงขึ้นมาเรื่อยๆ ก็สิเฮ็ดเปิ้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อย ตอกก็ได้ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นว่าอยากให้ลองสานกะต่าลายหน่วย <coughs> กะต่าลายหน่วยข้ามสามลอดสามคือกันนี่ล่ะ ลายหน่วยลายคู่นี่ล่ะ เพิ่นบอกอยู่ว่าใส่ตอกซั่งจักเส้น คันลายหน่วยแท้แล้วแต่เราเอาหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ อันตอกซั่งมันก็บ่ได้กำหนดคักคืออันลายอีหลง ตอกซั่งมันคือเราเฮ็ดหมู่ละสามเส้น เรานับไปหมู่ละสามเส้น นับหนึ่ง สอง สามไปจั่ง <coughs> แต่ว่าหมู่สุดท้ายก็ คันหมู่สุดท้ายเราก็นับเป็นสองเส้นบ่เอาฮอดสามเส้น มันสิลงตัวพอดี แต่มีโอกาสก็สิสานให้เบิ่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับกะต่า กะต่าลายหน่วย ลายหน่วย ลายคู่หั่นล่ะ ลายหน่วย ลายคู่ไม้หั่นล่ะ ของก็มีลายหน่วยก็เคยได้เฮ็ดให้พี่น้องบ้านเราได้เบิ่งไปอยู่ หว่างเจ็ดแปดเดือนที่แล้ว เราก็เคยเฮ็ดลายหน่วยให้เบิ่งอยู่ ลายสาม ถ้าเบิ่งไปเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามไปเรื่อยๆ ก็สิสานไปจั่งซี้ล่ะ เรื่อยๆจั่งซี้ล่ะ ออกจากสานลายอันหนึ่งก็สิไปสานลายอันหนึ่งให้เบิ่งซี้ล่ะ คันพี่น้องอยากเบิ่งลายอันใดก็จั่งค่อย อ่า คอมเมนต์มา คันพอสานให้เบิ่งได้ก็ <coughs> เราก็สิได้จัดการเฮ็ดให้พี่น้องบ้านเราได้เบิ่งกัน <laughs> มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งแต่โดนแล้วเพิ่นว่าเพิ่นอยากเบิ่งไส้ปอกหาว่าซั่น ยังบ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ไส้ปอกหาก็ได้ ไว้มีโอกาสสิเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ หาไม้หาหยังได้พู้นล่ะ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆ บ่ทันได้เฮ็ดให้เบิ่ง บ่ลืมดอก ถ้ามีโอกาสก็สิได้เฮ็ดให้เบิ่งอยู่ ไปเรื่อยๆพี่น้อง บ่เซาสานง่ายดอก ตราบใดยังพอเฮ็ดได้อยู่ก็สิเฮ็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะ เพราะว่าไปเฮ็ดแนวอื่นก็บ่ได้ <laughs> อยู่แต่บ้าน มีแต่จักสานนี่ล่ะ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเล่นไป พอลืมมื้อลืมเว็นไปพี่น้อง อ่า คนป่วยเฮ็ดงานหนักงานหนาคือคนปกติธรรมดาบ่ได้ ก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ล่ะ ติดตามไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ มีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาเว้ามาจามาคุยกัน บางเทื่อก็บ่ได้เปิดเบิ่งคอมเมนต์ก็คันตอบพี่น้องช้าแด่ก็ขอโทษขออภัย <laughs> บางเทื่อก็สี่มื้อห้ามื้อเป็นเดือนจั่งค่อยเห็นคอมเมนต์ก็มี มันบ่ค่อยได้เปิดเบิ่งพี่น้อง แต่ว่าก็พยายามตอบให้ทุกคนนั่นล่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจกัน ให้กำลังใจคนห่างๆ อ่า เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อกะต่าอีหลงเฮาไปเรื่อยๆ นี่คันคันตอกเส้นใหญ่สานมันก็ขึ้นไวอยู่เด้ คันตอกเส้นใหญ่สานมันก็ขึ้นไวอยู่ แต่ว่ามันสิบ่เป็นทรงกะต่านี่แหล้ว มันสิออกเป็นทรงไปทางของพุ่น เป็นกะต่าทรงกลม ก็อย่ามันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแต่มีโกนใส่ เราก็ยังบ่รู้ว่ามันสิเป็นแบบใด บ่เคยสานจักเทื่อ <coughs> พอดีมี เอฟ ซี เพิ่นอยากเบิ่งก็เลยจัดให้ไปเลย ขี้ลายบ่งามก็บ่ว่ากัน ข้ามสามลอดสามไปนี่ล่ะ มันมีหม่องหนึ่งสิไปลอดสี่เด้อพี่น้อง ไล่หลงเฮา มีหม่องหนึ่งลอดสี่ คันบ่มีหม่องลอดสี่นี่แสดงว่าลายอีหลงบ่ถูก นี่ หม่องนี้มันสิลอดสี่แล้วนี่ <laughs> นี่ หนึ่ง สอง สาม มันสิออกพี้เด้ มันสิเป็นสี่ คันลอดสามมันสิออกฮูเดียวกัน บ่ถูก ต้องเอาลอดสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ ออกมานี่ นี่แหละคำว่าลายอีหลง แสดงว่าตอกสานนี่ต้องแข็งกว่านี้อีกพี่น้อง ขนาดเฮาเฮ็ดแข็งปานนี้มันยัง มันยังบ่ค่อยตึงปานใด ต้องให้แข็งกว่านี้อีก มันจะค่อยสิตึง สิแข็งดี แน่นดี ขนาดเฮาเฮ็ดแข็งปานนี้ เวลาเฮาจัดมันยังอยากเข้าแบบหลวมๆอยู่ นี่ อ่านลายอีหลงอะ โอ้ เลิกแล้ว อีหลงก้นห่าง กะต่าลายอีหลงก้นห่าง คันใส่เห็ดเผาะก็สิบ่รอดดอกพี่น้อง ใส่เห็ดเผาะ เห็ดระโงก ว่าแต่อย่าไปใส่ข้าวสาร <laughs> คันใส่ข้าวสารนี่รอดแท้ อะดิ อืม ใส่เห็ดระโงก ใส่เห็ดเผาะ ไปขัวหอยซี้แหละ ใส่บักหอย ไปแถหอยยามแล้งนำท่ง <laughs> เก็บหอยโข่งหอยนาหมู่นั่นล่ะ หอยเชอรี่หมู่นั่นล่ะ อันใดใส่อันใดได้ก็เอาอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผักใส่หญ้าหมู่นั่นล่ะ แต่ว่าคันใส่ข้าวสารนี่รอดแท้ๆ ข้าวสารข้าวเปลือกอะ รอดเบิด นี่ ขึ้นไปเรื่อยๆ บ่ทันพอเอาดอกพี่น้อง บ่ทันพอเอาเด้อ มันต้องสูงกว่านี้จักหน่อย ให้มันสูงๆขึ้นไปจักหน่อย มันบ่สมดุล มันสิบ่เป็นตาเบิ่ง สร้างขึ้นไปอีก พยายามดึงตอกซั่งมันไว้บ่ให้มันเข้า คันว่าพื้นเป็นของแท้ ช่วงนี้เอาเข้าแล้วเนี่ย เริ่มเอาเข้าแล้วอันช่วงนี้ แต่ว่ากะต่านี่มันต้องให้ปากมันกว้างไว้จักหน่อย ชึบ นี่ กะต่าลายอีหลงพี่น้อง โอ้ แข็งอยู่ตัวละพี่น้อง โอ้ แข็งอยู่ แต่มันตอกสานแข็งกว่านี้อีกนี่ เส้นใหญ่กว่านี้แล้วก็แข็งกว่านี้นี่ โอ้ คือสิแข็งคักเติบอยู่ดอกทรง เดี๋ยวตอกสุดต่อไปสิเฮ็ดแข็งกว่านี้แล้วก็เฮ็ดเปิ้นใหญ่กว่านี้ เฮ็ดเปิ้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าทั้งก้นมันเนี่ยเฮ็ดเปิ้นน้อย มันเป็นตอกเก่าที่เฮาสานของ เฮาจักไว้สานของ ขึ้นมานี่มันใหญ่จักหน่อยอยู่ ก็ขึ้นมาเทิงก็สิเฮ็ดเปิ้นใหญ่ขึ้นไปอีก เปิ้นใหญ่ก็สานขึ้นไว เปิ้นน้อยหลายก็สานนานขึ้น ดิ โอ้ เอา มันสิออกมาเป็นทรงใดก็พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าลุ้นนำกัน ว่ามันสิเป็นทรงใดของลายอีหลง โอ้ อันกะต่าลายอีหลงเฮาว่าแต่ของลายอีหลงอยู่เรื่อย หางเที่ยก็หลงเว้าไป มาเปิดเบิ่งคลิปเจ้าของแล้ว อ้าว เว้าผิดเว้าถูกตัวนี้วะ ขอโทษขออภัยเด้อ หม่องใดเว้าผิดก็ได้พี่น้อง อืม บางเที่ยเว้าไปมันก็ลืมข่าว เอา อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ซะก่อนสำหรับคลิปนี้กะต่าลายอีหลงเฮา คลิปต่อไปก็ติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ มันสิจบแบบใดสิเป็นแบบใดก็ลุ้นซอยกัน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ